นู่นเราจะข้ามฝั่งไปทางนู้นจ้ะพี่น้องนี่ เมลีรอแม่อยู่นั่น
มาค่ะมา
มาค่ะมา น้องเมลี่ว่านี่
โอ้ทันที สวัสดีค่ะค่ะอิงแลนค่ะสวัสดีสุภูสุคน
โอ้ดีๆเมลี่ <laughs> สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนนะพี่น้องเด้อ เดินลัดดงลัดป่าไปนี่นะจ้ะ <laughs> วันนี้จะพาน้องเมลีไปเอ็นบ้านเพื่อนเพื่อนเนาะจ้ะเนาะ เอาของขวัญวันเกิดไปให้เพื่อนน้องเมลีจ้าพี่น้อง วันเกิดเพื่อนน้องเมลีเนาะ เดินลัดไปจ้ะ ไม่ไกลแล้วก็ไม่น่ากลัวเด้อพี่น้องเด้อ บ่เป็นตาย้านดอกไอ้ ผู้ใดเพิ่นเป็นห่วงนะเพิ่นว่ามันคือเป็นตาย้านแท้ว่าซั่นมันบ่เป็นตาย้านดอกค่ะ คนย่างอยู่เนาะเขาก็เอาหมามาย่างคนก็ย่างออกกำลังกายเนาะพี่น้อง นี่ล่ะอยู่นี่เนาะค่ะ ถ้าวันเกิดไอ้เพื่อนเนาะถ้าเขาเชิญจั่งซี้นะเราก็ต้องได้ซื้อของขวัญแล้วก็เอาไปให้เขาก็ไปกินข้าวกินน้ำนำกันแล้วแต่การจัดงานเนาะจ้ะเนาะช่วงนี้ก็เป็น ช่วงที่เขาบ่ให้จัดปาร์ตีหยังหลายคนน่ะนะจ้ะก็เลยสิแบบว่าบ่มีไผหลายเนาะคืออ่าเอาของขวัญไปให้หมู่เพิ่นแล้วก็กินข้าวนำกัน อ่า แค่ว่าซายกับกับครอบครัวน้องน้องเขาล่ะลูกไอ้ครึ่งฟิลิปปินส์นั่นล่ะเนาะเขาจะบ่ได้เชิญไผค่ะ เพราะว่าเขาจะบ่ให้จัดงานอิหยังแบบใหญ่น่ะนะจ้ะเนาะพี่น้องขามาไปนำกันเบิ่งบรรยากาศไปนำบ่มีวิดีโอก็เลยถ่ายวิดีโอนี่ล่ะมาฝากหมู่เจ้าเนาะซายยุ่งค่ะช่วงนี้ยุ่งหลายหลายค่ะ ยุ่งหลาย <laughs>
มาเร็ว
โอเคแม่ทรายมาเร็วๆไปนี่ล่ะค่ะ เดินลัดไปแบบนี้ล่ะพี่น้องเนาะ สบายสบายชีวิตไอ้ <laughs> ชีวิตอังกฤษบ้านนอกนะจ๊ะชีวิตอังกฤษบ้านนอกเพราะว่า มันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ ธรรมชาติหายใจเต็มปอดเนาะพี่น้องเนาะแต่บ่ได้ขาดสนหยังเดะ คือจั่งอยู่ในเมืองอั่นกรุงเทพเราเลยน่ะนะหมายถึงว่าการใช้ ชีวิตที่มีห้างมีรถไฟฟ้ามีเครื่องบินมีหยังอยู่ใกล้น่ะนะหมายถึงว่าสถาน สถานอิหยังก็บริการ โรงพยาบาลอิหยังใหญ่ๆต่างๆก็อยู่ใกล้ๆนะจ้ะบ่ได้ไกลเนาะแต่ว่านี่แต่ละเมืองมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะธรรมชาติหลายนะคะเนาะ น้องเมลี่หันหน้ามานี่ ไปไหนคะวันนี้
บายมิวมิวบาย
อะไรนะลูก
บายมิวมิวบาย
บ้านมิวมิวโอเค ไป
Do it down, yeah.
โอ้ย ลูกก็ได้จักมันหยังดอก <laughs> ลูกคนเด้ลูกบ่แม่นลูกลิงเด้
This is a dog.
เออ ไปโรงเรียนแล้วเต้นอย่างแนวนั้น <laughs> ลูกคนเนี่ยลูกบ่แม่นลูกลิง หนูเป็นลูกไผนี่ นั่นล่ะลูกไม่ใช่ล่ะเป็นลูกคนไป <laughs> เดินไปนู่นน่ะจ้ะ เป้าย่างแม่คุณนาย <laughs> สองแม่ลูกไป เออ <laughs> นี่แหละจ้ะเดินเลียบถนนใหญ่มาแถวนี้แหละ แล้วก็จะลัดไป ทางขวามือเฮาที่ว่าทรายเคยไปเก็บเอ่อ แบล็คเบอร์รี่นะจ้ะ ที่ว่าหมากเล็บแมวน่ะนะที่ทรายพาไปเก็บมันละ บ้านเขาจะเป็นบ้านเอ่อเพิ่งสร้างใหม่เนาะจ้ะเนาะ ได้จักได้จักปีทรายจำบ่ได้ สองปีแล้วบ่หรือสามปีทรายจำบ่ได้เนาะประมาณนี้แหละจ้ะสามปีหรือจักปีนั่นล่ะพี่น้อง มันสิแตกต่างกันกับบ้าน บ้านของพวกทรายเนาะบ้านของพวกทรายนี่มันก็ คนอยู่มาหลายอายุคนแล้วก็คือ หลายสิบปีนะ ว่ามันสี่สิบห้าสิบปีเขาก็บ่รู้จำบ่ได้ไปไหมนี่ ไปพี่น้องไป <laughs> หอบเสื้อลูกซั่นเด้อค่ะคุณลูกว่าบ่หนาวว่าซั่นมันหนาวหนาวเหรอจ้ะมันเข้าฤดูใบไม้ร่วงเนาะอันนี้ก็คือ ปลายเดือนของเดือนอ่ากันยายนจ้ะเนาะมันออกหนาวแล้วเด้สิบองศาสิบเอ็ดองศา น้องเมลี่ว่าบ่หนาวว่าซั่นจ้ะเลิกโรงเรียนเนาะเพราะมันเป็นวันที่ไปโรงเรียนนะจ้ะเลิกโรงเรียนเพิ่นชวนไปกินข้าวนำกันเด้อเป่าเค้กให้อีหลานะหมายถึงว่าลูกครึ่งฟิลิปปินส์นะก็โอเคโอเคนะจ้ะเนาะ
Run!
นี่ละข้ามถนนมาทางนี้จ้ะ
Wait, wait, going to run over you. Quick.
<laughs>
Oh, God.
เห็นบ่ขนาดบ้านใหม่ๆก็ยังมีทางลัดเนาะจ้ะ ทางลัดไปบ้านเขาเห็นบ่หมากเล็บแมวก็ <coughs> ไม่มีแล้วจ้ะ ไม่มีแล้วเหลือแต่อันนั้นเหลือแต่พุ่มมันไหมจ้ะ เนาะ พาจะพาเดินไปเอาบรรยากาศนำกันจ้ะช่วงนี้ไม่ค่อยจะได้มีถ่ายวิดีโออะไรเพราะว่ายุ่งยากเนาะพี่น้องเนาะ ยากคือผู้เจ้าเห็นนั่นแหละ สมองสมองก็ไปอยู่แต่เรียนนั่น ขับรถน่ะนะจ้ะเนาะ เดี๋ยว อิหยังเขาที่เขาทางก็สิพาไปหาไทย ไปหาเที่ยวเด้อพี่น้อง ผู้นางเมลี่เพิ่น ตื่นเต้นหลาย <laughs> ถูกกันดีจ้ะน้องเมลี่ถูกกันดีกับลูก ครึ่งฟิลิปปินส์นี่ นั่นแหละจ้ะเขตชุมชนบ้าน เขาสร้างใหม่สร้างใหม่หลายจ้ะเมืองนี่ก็เกิด อ่าบ้านใหม่เกิดขึ้นหลาย คนก็เต็มสู่อันสู่หม่องไหมจ้ะ เนาะ คนก็มาสร้างหลายแท้คนนี่ <laughs> สร้างบ้านไปหม่องใดก็เต็มไปสู่หม่องไหมจ้ะนี่ ลูกชายก็จะลัดเลาะไปทางนี้จ้ะ บ้านเพิ่นอยู่ฝั่งทางนี้พี่น้องแตกต่างกันเด้สิบ่มี chimney จ้ะจะไม่มีจะไม่มีปล่องไฟพี่น้อง ค่ะ
Do they have a chimney?
จะไม่มีปล่องไฟเด้พี่น้องส่วนใหญ่ถ้าสร้างใหม่ๆนี่เขาจะบ่เฮ็ด
Six.
ไอ้แบบแบบไฟที่มีไอ้ใส่ปล่องไฟระบายควันเขาจะบ่ใส่นั่นนะจ๊ะเนาะไปเด้อนี่เพิ่นอายเห็นหมู่ <laughs> อายแล้วเออจ้ะเป็นหมู่บ้านใหญ่เด้ก็จะมีบ้านเดียวบ้านแฝดบ้านต่อกันหลายๆหลังก็มีแบบนั้นล่ะจ้ะ Look, that Mary think you like it. Miu Miu, that one Mary think you like it. That one <laughs> you like it?
You like it, Mio? Oh yeah, Fortnite.
Yeah, Fortnite she like.
You like
Oh, Christina, how you do that?
Oh God, I'm not done yet. <laughs>
<laughs> Nice.
Oh goodness.
ข้าวผัดเหมือนบ้านเราเลย อันนี้อะไรนี่ What What is it, Christina, this one?
Like pork stir fry, chef.
Stir fry เออ pork stir fry spaghetti wow
Yeah.
chicken
Find it.
Only the two of us.
อันนี้ไก่อืมโอ้ I'm hungry now.
<laughs>
<laughs> Look nice.
Merry Christmas!
<laughs>
<laughs> Happy New Year!
Yummy. Happy birthday, Chicky.
Not yet.
Chicky, happy
Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Yeah, I'm blowing it.
Happy birthday to Miu Miu.
Blow it!
Blow it, darling. Blow it. Oh.
Yeah. Guys, go. Go! Go!